อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ โห สวยมากเพชรนะคะ กริ้งสุดๆเลยค่ะ ราคาส่งอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดโปรค่ะ ลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง สองหมื่นห้าร้อย บาท ราคานี้เฉพาะเดือนรอมฎอนกะรีมเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรอะไรจะกระโดดพุ่งขึ้นสูงราคาไปปรี๊ดแค่ไหน รอมฎอนเรายังคงอยู่ในราคาเย็นๆค่ะ ก็พิจารณาดูได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่นานๆมาสักครั้งด้วยนะคะสำหรับต่างหูพิกุลนะคะ สวยมากเพชรขาวจั๊วะเลย เรือนทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพชรนะคะ ตีว่าเม็ดละประมาณ หก ตังนะคะ สิบสี่ เม็ดรวมเป็น แปดสิบสี่ ตังน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรขาวสวยสะอาดค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปด กรัม น้ำหนักดีนะคะสำหรับต่างหูเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักข้างละกรัมกว่าๆเนี่ย สองจุดแปด อะไรสองข้างเนี่ยก็คือจัดว่าโอเคเลยค่ะ สวยนะคะ ต่อมาเรามาดูไซส์ค่ะ เพชรขาวมาก เรามาดูไซส์นะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลค่ะ ดอกไม้ดอกนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด มิลโดยประมาณนะคะ เพชรสวยค่ะ ต่อมาเรามาดูก้านค่ะ ว่ายาวเท่าไหร่ แป้นนะคะ แป้นก็เป็นแป้นจิวเวลรี่ เขาจะเรียกแป้นแบบนั้นว่าแป้นจิวเวลรี่นะคะ จึ๊ก ความยาวก้านปกติค่ะ หนึ่งจุดสอง มิลค่ะ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ตื้ออูแน่นมากเลย เปรียบเสมือนคุณได้งานมือหนึ่งเลยนะคะ แน่น ดึงกันเหนื่อย จึ๊ก หนึ่งจุดสอง มิลความยาว ต่อมาซูมดูเพชร จึ๊บ เกสรจะเหลี่ยมเยอะๆแบบนี้ค่ะ โอ้โห เพชรสวยมากเลย เก้าเจ็ดเก้าแปดนะน่าจะได้อยู่นะคะ ใช้คำว่าประมาณนะคะ เพชรสวยมากนะ เนี่ยค่ะ โอ้โห สวยเนาะ ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยค่ะ นี่จะเป็นแหวนเพชรโบราณนะคะ จะเป็นช่อทับทิม ชิ้นนี้อายุนะคะ แพทเทิร์นแบบนี้ สี่สิบ ปีบวกค่ะ มั่นใจเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าของมะจะเป็นมรกตค่ะ จำได้อยู่ เวลาคุณมะเขาเครียดๆเบื่อๆนะคะ ก็จะปลุกลูกสาวขึ้นมาดูเพชรค่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องหรอกอยู่ชั้นประถมนะคะ ก็เห็นอะไรแววๆวาวๆเป็นสีๆ แล้วก็นั่นนู่นนี่ก็หยิบกันลองอันนู้นหยิบอันนี้อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็จำได้ค่ะ เพราะว่าจะมีอยู่วงหนึ่งเป็นมรกต นามั่นใจว่าคุณคุณหลายท่านก็ต้องมีแบบนี้ค่ะ ที่สำหรับท่านที่ชอบจิวเวลรี่นะคะ มีแน่นอนและอายุแบบแพทเทิร์นแบบนี้ สี่สิบ ปีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะนาก็อายุเยอะแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ กลางคนแล้ว แล้วก็ pattern แบบนี้เคยเห็นมาแล้วตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะวงนั้นนะคะ วงที่พูดถึงเนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นเพชรแท้ด้วยนะคะ เม็ดละประมาณห้าตังค์ และที่สำคัญนะคะ ทับทิมเป็นทับทิมดิบ มีใบ cer มาให้ด้วย ดิบ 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 แปลว่าอะไร ดิบก็คือไปขุดจากชั้นใต้ดินมา แล้วก็ขุดมา แล้วก็เอาขึ้นมาเจีย ดิบๆ ไม่ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จัดโปรเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดเก้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบห้าจุดห้า เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ ห้า ตัง สอง เม็ด ในเนื้อเพชรจะมีเกล็ดน้ำแข็งบ้างเล็กน้อย แต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อันนี้คือซูมสุดๆ ซูมเยอะๆ ซูมด้วยกล้องที่ดีชัดแจ๋วแหววนะคะ เนื้อพลอยบนผิวจะมีรอยสะเก็ดปลายเข็มหมุดบ้าง แล้วก็จะมีผิวแบบ ผิวแบบเขาเรียกอะไร มีรอยยาวๆแบบเหมือนมันคล้ายๆนิ้วอ่ะ เป็นริ้วแบบเนี้ย แบบนี้บ้าง บ้าง บางเม็ด เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเขาเป็นพลอยดิบนะคะ แล้วก็มาพร้อมใบ cer พลอยด้วยค่ะ รับไปมั่นใจได้เลย แล้วก็ภูมิใจได้เลยนะ พลอยดิบ ดิบ พลอยจันดิบ โอ้ย หายากสุดๆอ่ะ ใครที่ชอบงานโบราณนะคะ ฝากพิจารณาเป็นพิเศษเลย แหวนแบบนี้ใส่นิ้วนางได้ นิ้วกลางได้นะคะ พลอยสวย นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเจียมาคีด้วย มาพร้อมใบ cer นะคะ มาพร้อมใบ cer ruby ก็คือทับทิมแท้ธรรมชาติ สีแดงอมม่วงด้วยเป็นสยาม แล้วตัวนี้เป็น shape นะคะ เป็น shape เป็นน้ำหนัก อันนี้คือ unheat unheat คือพลอยดิบ โอ้ ชอบก็ทักได้เลยนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สยามดิบค่ะ สวยมากค่ะ วงนี้จะเหมาะกับท่านที่ชอบใส่อะไรที่สบายๆเบาๆ ใส่ติดนิ้วได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ในความเบาสบายนั้นยังมีความวิ้งความแววความวาว เพราะว่าเพชรเขาสวยค่ะส่องแล้วนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาน่ารักเบาๆอีกเช่นเดียวกัน เก้าพันแปดร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง แปดพันแปดร้อย บาท เรือนทองยิงมาได้นะคะ ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มานะคะ แล้วก็เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สาม ตัง เจ็ด เม็ด รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัง เพชรน้ำเก้าเจ็ด เพชรสวยค่ะเพชรสวยสะอาดนะคะ และน้ำหนักชั่งรวม สองจุดสองสาม กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบ สอง ต่อมาเรามาซูมดูเพชรกัน จิ๋วแต่แจ๋ว ใส่ติดนิ้วได้สบายๆเบาๆ ท่านใดที่แบบ อึดอัดขี้รำคาญ ไม่อยากใส่อะไรหนักๆตัวนะคะ ดูวงนี้ได้เลย แล้วใส่ติดนิ้วได้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นแหวนทรงตาม้า นะคะ เป็นตาม้าจิ๋วนะ ตาม้าเล็กๆ อบหน้านิ้วอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งค่ะ แล้วก็ตาม้าจิ๋ววงนี้ก็อยู่ที่ประมาณหน้ากว้างประมาณสองมิล จึ๊กๆ เล็กๆ อ่า ด้านหลังค่ะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยสวยงามดี ขัดชุบเรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่ให้ดูนะคะ ปึ๊บ โอเค ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ สำหรับชิ้นนี้ท่านที่ชอบแนวหวานนะคะ บอบบางหน้าทนุถนอม ต้องวงนี้ค่ะ เพชรสวยนะคะ เพชรชูแล้วก็จะมีบ่าข้างค่ะ ออกแนวสไตล์เจ้าหญิงญี่ปุ่นเลย สไตล์แบบบอบบางหวานแหววค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงปรี๊ดเลยนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดศูนย์ห้า กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม เพชรตรงกลางเม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์นะคะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสร บริวารก็จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ ห้าถึงหก ตังค์ค่ะ นะ รวมแล้วโดยประมาณคือ สิบ ตังค์ ทั้งหมดนี้โดยประมาณก็คือ ยี่สิบห้า ตังค์นะคะ น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรเป็นเพชรที่สวยมากๆเลยนะคะ หันข้างก็ขาวจั๊วะ เห็นนะคะ ขาวจั๊วะเลย ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนที่เขาเรียกว่าเป็นก้านอิตาลี นะคะ ก้านอิตาลีก็จะเนี่ยดีไซน์เขาจะ เป็นผู้หญิงบอบบาง หน้าทนุถนอม แนวนั้นเลยนะคะ ท้องแหวนก็จะต่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เขาสูงค่ะ เปอร์เซ็นต์เขาสูงเลยนะคะ น้ำเพชรก็สวย ชิ้นงานน่ารักมาก เพชรไซส์ประมาณ สิบห้า ตังค์นะคะ ตรงกลางนะคะ ไฟดีวิ้งวิ้งเลยค่ะ ไฟดีวิ้งวิ้งเลย ดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ เวลาเราดูในกล้องแล้วใหญ่ โอ้ ไปจริงๆ เล็กจิ๋ว ใจวูบเนาะ ก็ต้องดูตามไม้บรรทัดนี้เลยนะคะ วัดเพชรรวมให้เลยนะคะ โดยประมาณนี้นะ สามเม็ดนะคะ เพชรสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห เพชรสวยมากๆเลย ซูมให้ดูความสวยชัดๆค่ะ ของคัตติ้งของเพชรนะคะ ท่านใดชอบงานแนวนี้ทักได้เลยค่ะ หูข้างเดียว วันนั้นบอกว่ามีชิ้นนั้นชิ้นสุดท้ายนะคะ แต่ว่าไปเจออีกหนึ่งโอ้โห ไปเจออีกหนึ่งด้วยความเขาเล็กนะ ชิ้นนี้เล็กนะคะ ไปเจอหันอยู่ในกระดาษ เจออยู่ในถุงอีกถุงถุงเล็กหนึ่ง โอ้ ยังมีอีกตกกระจายจำไม่ได้ด้วยว่ามีนะคะ ก็เป็นงานจิ๋วจิ๋วราคาจิ๋วจิ๋วค่ะ สามพันแปดร้อย บาทราคาโปรนะคะ เพชรเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ ทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรจะเป็นเพชรเม็ดละประมาณหนึ่งตังโดยประมาณนะคะ เขาตีมาประมาณตังครึ่งแต่นะขอตีที่หนึ่งตังนะคะ แปดเม็ด แปดตังน้ำเก้าหกเก้าเจ็ดตรงนั้นค่ะ เพชรไม่ถึงกับกริ้งกริ้งวิ้งวิ้งมากนะคะ พอใช้ได้ พอใช้ได้นะคะ และก็น้ำหนัก ศูนย์จุดเก้า กรัมค่ะ เล็กๆนะคะ อันนี้ใส่แนบใบหูเลย ปึ๊บ ซูมนี่อย่าเข้าใจผิดเรื่องไซส์นะจ๊ะ ซูมนี่คือนาจะให้เห็นชัดๆอะค่ะว่าคุณใส่ได้ไหม ใบหูของคุณใส่ได้ไหมนะคะ อยู่ประมาณนี้ เจ็ดมิลนิดๆกว้างด้านในนะคะ แล้วก็ความความสูงของหูอะค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปด มิลตรงตรงตรง ก้านเลยนะคะ แล้วก็หน้าเพชรค่ะ เพชรสวย เพชรสวยใช้ได้แต่ไม่ถึงกับ โอ้ ว้าว อะไรแบบนั้นเนาะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ด้วยความที่เขา เล็กๆด้วยนะคะ ก็จัดอยู่ในหมวดใช้ได้ อุ้ยราคาจิ๋วมาก สามพันแปดร้อย สั่งทำก็ไม่ได้นะ ปึ๊ก งานเล็กๆนะคะ งานเล็กๆนะ เน้นย้ำนะคะ ใส่ติดหูได้ค่ะ สามพันแปดร้อย บาท วันนี้ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ